สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวตัดพ้อชาติไหนหมด ส่งค่าบ้านหักต้นไป 5 บาท ดอกเบี้ยหมื่นกว่า เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกแชร์ต่อในโลกออนไลน์จำนวนมาก เมื่อมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งออกมาโพสต์สลิปโอนเงินจ่ายค่าบ้าน โดยยอดชำระไปทั้งหมด 10,900 บาท แต่ตัดเงินต้นไปแค่ 5 บาท 50 สตางค์เท่านั้น นอกนั้นหักค่าดอกเบี้ยไป 10,894 บาท 50 สตางค์ ยอดเงินต้นเหลือ 2,140,425 บาท 87 สตางค์ โดยผู้โพสต์ระบุว่าชาติไหนหมดเนี่ย หนักเลยวันนี้ ไปตัดต้น 5 บาท ฝากถึงคนที่จะกู้บ้าน ฮ่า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  ตาย 2 ปีแรกชิล พอปีที่ 3 รอรีไฟแนนซ์ เมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามากดไลค์และแชร์ต่อจำนวนมากกว่าหมื่นครั้ง และมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก โดยมาคอมเมนต์ด้วยว่าไม่รีไฟแนนซ์คือความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงนะครับ ไม่รู้ก็ต้องรู้ ซื้อบ้านต้องคิดให้รอบคอบ อย่าสักแต่ผ่อนขั้นต่ำอย่างเดียว ต้องหาโปะด้วย อีกคอมเมนต์บอกว่าเจอมาเหมือนกัน ถ้าไม่ซื้อสดแนะนำไม่ต้องซื้อ ชีวิตสบายกว่าผ่อนดอกให้ธนาคาร ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ